หมึกเจาะตามีหลายเกรดหลายราคา นี่คือเกรด A ของร้านเก๋ไก๋นะคะ หนึ่งกิโลได้เยอะมากเนี่ยคุณภาพเราจะอย่างนี้ทุกตัวเลย ไซส์ สอง นิ้วเจาะตาแกะขี้ออกให้ทุกตัว คุณภาพเกรด A เป็นอย่างไรนะคะ หนึ่ง หมึกจะตัวสวย สอง รสชาติจะไม่เค็ม สาม ปริมาณจะได้เยอะแบบนี้ และนี่คือปริมาณ หนึ่งกิโลของร้านเก๋ไก๋นะคะ วันนี้เก๋จะมาทอดให้พี่ๆดูด้วยนะคะ การทอดของเก๋นะคะ จะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ ใช้วิธีการผัดไปผัดมาพลิกกลับด้านให้หมึกโดนน้ำมันอย่างทั่วถึงค่ะทุกคนค่ะ การทอดของเก๋นะคะ จะใช้ไฟกลางๆ และทอดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีพอค่ะ สังเกตเนื้อหมึกประมาณนี้นะพี่เหลืองๆหอมๆ ให้พี่ตักขึ้นได้เลยนะคะ แนะนำว่าอย่าใช้ไฟแรงหรือทอดนานเกินไป เพราะจะทำให้หมึกไหม้และมีรสขมได้นะคะ ทอดประมาณนี้แล้วตักขึ้นได้เลย ทอดเสร็จนะคะ เนื้อหมึกเราจะกรอบนอกนุ่มใน รสชาติไม่เค็มแน่นอน ที่สำคัญนะคะ ตัดรสขมออกไปได้เลย เพราะเราเจาะตาแกะขี้ออกให้ทุกตัวนะคะ พี่จะทอดกินเล่นก็ได้ หรือทอดกินเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ หมึกเนื้อไม่เหนียว ผู้เฒ่าผู้โถก็ทานได้นะคะ หรือว่าเด็กก็ทานได้ ปลอดสารแน่นอนนะคะ เพราะเก๋ไก๋ก็กินประจำ และจังหวะแม่ค้าแพ็คส่งเราจะทำเป็นถุงครึ่งโล พร้อมซีลสุญญากาศให้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะส่งเมืองไทยหรือเมืองนอกนะคะ ถุงที่ใช้จะเป็นถุงของทางร้านเอง มีโลโก้นะคะ เป็นถุง พี อี อย่างดีสามารถแช่เย็นได้ นี่คือถุงครึ่งโลนะคะ ทุกคนขาถุงของเราสะดวกสบายมากๆ